มาพี่น้อง มาซีมอันแหนมปะทวันเพิ่นแบ่งมาให้ นี่ แหนมไส้กรอกอีสาน
กินข้าวไหม กินข้าว ไปอ้น ไปกินข้าวไป เป็นอะไร บ่ได้เค็มติ
แซ่บอยู่
กินกับขิงกับผักกะหล่ำอ้นเอ้ย ลวกผักแจ่วก็กินได้
เอากิน แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ แต่ว่ามันบ่คือกันกับเขาเจ้าเฮ็ดนั่น ตัวมันขอน้อยๆ น้อยๆ นะ
เขาใส่วุ้นเส้นหลายกับ มันๆ แน่
ข้าวหลายๆ เนาะ
เออ ข้าวหลายๆ อันนี้รสชิ้นหมูหลายเราใส่นั่น
กินกับข้าว แซ่บ
หมูหลายกว่าเขาเราใส่
ขิง เขามักเขาเคยขิงดองค่ะ ลาวเขาบ่มีขายเลยแหละเนี่ย
บ่มีนะ หากินยาก
เพื่อนข่อยมาก็ข่อยสิให้เพิ่นหิ้วมานำก่อน
เออ
ขิงดอง
ไส้กรอกอีสานน่ะเนาะ อันนั้นกับขิงดองสีบัวๆ น่ะ แซ่บขิงดองน่ะ โอ้ ได้ มึงอาบน้ำก่อน เฮ็ดข้าวโพดข้าวเพดขายก่อนเด้อ เป็นฮ้อน
ฮ้อนเนาะ
โอ้ <laughs> ฮ้อนได้ละ
จะได้
แมวเอาแล้ว
ให้แมวซะลูก
ให้แมวซะ มึงอาบน้ำก่อน
เออ น้อยมานั่งเล่นน้ำให้หน่อย มันจะไปหาแม่แล้วเพียงเลย อยู่เฮือน เฮ็ดเวียกเฮือนเจ้าของอยู่เฮือน แม่ก็มัก หอมพริกไทย หอมกระเทียม ออกเผ็ดพริกไทยนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ออกเผ็ดเผ็ด เราเฮ็ดเป็นนะ แต่ข้อยว่าสูตรนี่แซ่บเด้อ
อยากกินอะไร
เฮ็ดขายก็ได้ ขายของ 5,000 เลย เฮ็ดขายด้วยนี่ แซ่บ เฮ็ดแล้วห้อยขายนี่ ข้อยเลยสิซื้อซอยนี่ จ้างเฮ็ดเนาะ คนเฮานี่เก่งบ่คือกันพี่น้อง ถนัดบ่คือกัน เฮ็ดกับข้าวนี่ รสชาติก็บ่คือกันอีก สังเกตหาคนตำบักหุ่งเด้อ ผู้หนึ่งมือหนัก ผู้หนึ่งมือเบาเนาะ ตำบักหุ่งนี่รสชาติจะบ่คือกัน อันนี้คือกัน ลองเฮ็ดคือกันกับลาวไหมเนี่ย แต่ก็สิบ่คืออีก รสชาติแบบนี้ การทำอาหารนี่ มันคนละอันเลยนะ คนละแบบสไตล์ คนละรสชาติ รสแกงหน่อไม้คือกัน อย่าคิดว่าแกงหน่อไม้คือกันนี่ก็แกงก็สิออกรสชาติคือกันนะ บ่ออกคือกันอีกนะ ใส่ก็บ่ได้มีเพียงดอก ก็มีแต่ปลาแดกกับแป้งนัวนะ ข้าวเบือ ก็รสชาติยังบ่คือกัน คนหนึ่งลงปลาแดกหลาย คนหนึ่งลงปลาแดกน้อย คนหนึ่งลงแป้งนัวหลาย คนหนึ่งลงแป้งนัวน้อย ก็ถึงสิเฮียนแบบนั้นแล้วก็บ่คือ ฝีมือของไผของมัน การเฮ็ดกับข้าวเด้อ เผ็ดบ่ลูก ไปกินน้ำไป กินน้ำไป บักหล่าไป เอาเฮ็ดก็แซ่บของเราแล้ว เฮ็ดขายได้พุ้นแหละ เฮ็ดขอ 5,000 ไปเลยแนวนี้นะ ได้ขายผ่าน แซ่บ อันนี้เรามาหันกินทดลองซื่อ ฮ้อนนะลูก เมฆก็ยังหมักเห็นบ่ กินเอา กินเอา พ่อวันลาวเฮ็ดกับข้าวเป็นหลายอย่างค่ะ อาหาร เปิดร้านอาหาร เปิดร้านอาหารตามสั่ง ขายเฝอ ขายข้าวเปียก คนก็เริ่มมาอยู่หลายเลยแถวนี้ก็ เฮ็ดหม้อน้อยๆ เอ้า น้ำลวก น้ำต้ม ก็มันยังบ่ทันเฮ็ดหม้อใหญ่อะ เขาซื้อจั่งได้ลวกให้ ข้อยเฮือนข้อยอยู่ทางหลัง ข้อยเฮือนอยู่ทางหน้าเถอะ ข้อยอยากขายน้ำคือเก่าแหละ มันหัก คันดุหลายเฮาก็ หนึ่งมาขี้คร้านขน สองมาก็เกรงใจเจ้าของบ้านเขาแน่เนาะ เอาให้ลูกไป เบิด จะแซ่บแฮง เยี่ยม คนเที่ยวไปเที่ยวมา เกรงใจเจ้าของบ้านเขานำ ไปขายประจำหลายก็บ่ได้ มันรู้สึกเองแหละคนเฮาน่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่หยังก็บ่ถ่อของตัวเองเด้อ ขายของขายของนะ เว้าดอก ตัวเองนะ เฮาอยากปิดอยากเปิดเวลาใดก็สำบาย ดินเฮา หน้าบ้านเฮาสิ บางเทื่อเฮาอยากเปิดเช้า เฮือนเขาเพิ่นยังสวยอยู่จังซี้ บางเทื่อเขาอยากปิดแล้ว เฮาเพิ่นยังพันอยากปิดแบบนี้ มาซักผ้าซักแพรลูกได้บัดนี้ อาบน้ำให้ลูก พี่น้องเอ้ย เวียกข่อยนี่ นี่สังดอก ยากนำหมาน้อยอันนี้ล่ะนี่ นี่ ภาระหน้าที่พี่น้องเอ้ย ภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ นี่ ก็สิใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย สิเบิดเงินหลายถุงเติบอยู่ มาเบิ่งต้นไม้กะหน้า หามมาใส่ห่มพี้เบิดล่ะ ขนมาพี้เบิดล่ะ ติดละคนปลูกใส่กระถางมื้อ แล้วนะแห้วถิ่ม โอ้ย กล้องข่อยพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว นางกวักก็คือออกดอกดุอยู่ เงินข่อยคือบ่ออกดอกแนวนี้วะ มีแต่เบิดเงินข่อย มันเป็นอะไรบ่ คือบ่ออกดอกคือนางกวักนี่ เขียวงามอุ้มทุ่มใบก็ดี อันนี้กวักมรกตนี่ เบิ่งนี่ น้องเมฆ พี่น้องเอ้ย เด็ดจนเหี่ยนเบิด ป่งมางามๆ เหลื่อมๆ เนี่ยแล้วเอาโลดแล้ว เด็ดโลด อันนี้ก็นางกวักคือกันเลยเนาะ เฮ้ นางกวักนี่มีหลายแบบเด้อ นางกวักนี่มีหลายแบบหลายโหมดหลายทรง ออกดอกตลอด นางกวักข่อย หากเฮ็ดได้ซะ เงินข่อยคือบ่ออกดอกวะ อันนี้ก็ว่า อันนี้มันเกี่ยวดี แต่ว่าเกี่ยวเงินเกี่ยวคำ เกี่ยวแนวใดวะ ข่อยคือบ่มี เอาในต้นกล้วยบ่พี่น้องเอ้ย จะกล้วยอิหยังบ่ฮู้ ต้นดอกไม้ อันใบมันคือหมากกล้วยนี่ มันเป็นออกลายลายลาย คืองามๆ หาหดต้นดอกไม้ก่อนพี่น้อง เพราะลายหมากไม้ลายละ ไปก่อนเด้อจ้าทุกคน